แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เราจะมาเตรียมตัวแก้ไขเพื่อที่จะรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเฟสที่สองที่พลาดจากการโอนรอบแรกไปนะคะ ก่อนที่จะไปถึงเฟสสาม เฟสที่สองคนที่ไม่ได้รับเงินมาดูว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ คลิปนี้จะเป็นวิธีแก้ไขเพื่อเตรียมรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเฟสสอง รอบโอนซ้ำ สาม รอบกว่า สองแสน คนนะคะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ นายภูมิธรรมโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้อัปเดต ผลการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ หนึ่ง ผลการโอนนะคะ สั่งจ่ายไปที่ สามล้านสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก คน รับเงินแล้วนะคะ สองล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบหก คน คิดเป็น เก้าสิบสามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังไม่ได้รับเงินอีก สองแสนห้าร้อยยี่สิบ คน คิดเป็น หกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ สอง มาดูสาเหตุที่ยังไม่ได้รับเงิน เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สถานะบัญชีมีปัญหาเช่นบัญชีปิด บัญชีติดเงื่อนไขเป็นต้นนะคะ สาม วิธีแก้ไขเพื่อเตรียมรับเงินโอนซ้ำสามรอบ ก็คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม และ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลาดจากสามรอบนี้แล้วก็จะไม่ได้รับเงินหมื่นแล้วนะคะ ให้ท่านรีบติดต่อที่ธนาคาร ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน กับบัญชีเงินฝาก กับธนาคารใดก็ได้ที่เรามีบัญชีอยู่นะคะ ติดต่อธนาคารที่มีบัญชีอยู่ แก้ไขสถานะบัญชีให้พร้อมรับเงินในรอบการโอนซ้ำ รอบแรก ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรอบแรกนะคะ ท่านจะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ เพื่อที่จะได้รับการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ รอบที่สอง ท่านจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ภายใน ยี่สิบห้า มีนาคม หกแปด เพื่อที่จะได้รับการโอนเงิน ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด และรอบสุดท้าย ท่านจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด ก็จะได้รับการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลจาก สาม รอบโอนซ้ำนี้แล้วท่านก็จะไม่ได้รับเงินนะคะ อัปเดต ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด